เอาซิมซิมเบิ่งนี่ก่อนพี่น้อง อันที่เจ้าของเฮ็ดนี่แหละเป็นจังได บ่ทันได้ซิมเบิ่งเด้ นี่มีหดผักบุ้ง อืม แซ่บแซ่บพี่น้องเป๊ะเลย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่าน บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้องเด้อมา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  มื้อนี้ได้หลายอย่างอยู่พี่น้อง อันนี้ผัดผักที่ผมผัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องผัดผักรวม มันมีผักกวางตุ้งญี่ปุ่นผักกาดญี่ปุ่นแล้วก็ผักผงชูรส อันนี้สิเป็นแก้ว เขาเจ้าแถมมาอันนี้แก้วปลาร้าตัวของผมเอง แล้วก็สิมันสิมีนี่พี่น้อง สมหมูสมหมูเนี่ย สมหมูมาสองห่ออันนี้สิเป็นหน้ากากหมูย่างเด้อพี่น้องหน้ากากหมูย่างอันนี้ข้างในเห็นบ่พี่น้องเนี่ย เห็นบ่ครับเออเอา หน้ากากหมูย่าง มื้อนี้ได้ข้าวสวยหรือข้าวเจ้า ผักเนี่ยได้ได้มาแล้วพี่น้อง ผักกาดหอม ผักถั่วพู หมักแตง มะเขือผักบุ้งเด้อพี่น้องเด้อ มามามาพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆมื้อนี้ อุ้ยเอาซิมซิมเบิ่งนี่ก่อนพี่น้อง อันที่เจ้าของเฮ็ดนี่แหละเป็นจังได บ่ทันได้ซิมเบิ่งเด้ นี่มีหดผักบุ้ง อืม แซ่บแซ่บพี่น้องเป๊ะเลย อืม หน้ากากหมู อืม นุ่มดีเขาเขาเจ้าย่างกันเลยพี่น้อง สมสม สมหมู พริกก็เป็นตัวแซ่บครับพี่น้อง ขึ้นดังหินเล็บพริกเลย ปลาร้าตัวพี่น้องปลากระดี ผัดบักหลายคือมาหน่อยเถอะพี่น้องปัจจุบันแบ่งไว้พี่น้องมันหลายอย่างเลย ยังกินบ่หมด อืมแก มาเคี้ยวกันเลย คือยังใส่รถมาอยู่คือบ่ได้แก่เนาะ บ่เรียนนะพี่น้อง <laughs> บอกมวนๆ กำลังสม ของมักเด้อพี่น้องหน้ากากหมูเนี่ย ปลาร้าเป็นตัวกันห้องคือแซ่บ อืม บุ้ยตอนนี้พี่น้องตำบักใหญ่ อืม เนื้อใหญ่ๆอ่อนๆ โอ้พริกนี่อยู่ในเผ็ดเดี๋ยวก็จะว่า เอาออกก่อน หนังล้วนๆเลยพี่น้องหนังหลายเฮือนก็เจ้าแถม จวดแล้วพี่น้องจวดแล้ว โอ้ยพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง มันจวดตอนสุดท้ายพี่น้อง เจอพริกไอ้เม็ดแดงๆโอ้ย สะใจ แซ่บ ไอ้พริก ปลาร้านี่ก็โอ้สุดยอด มาเจอผักสดๆแห้งจังบัดนี้ผัด ผัดผักรวมเลยขายออกเลยพี่น้อง เพราะว่าแก้วปลาร้ามาเจอผักสดมันยังสีเลย แล้วมาเจอไอ้ หน้าผากหมูย่าง กับแหนมโอ้ยหมดเท่านั้นพี่น้อง หมดคำสิบรรยายบอกคำเดียวแซ่บ อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องจะได้เบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องอันนี้บ่สุภาพบ่เรียบร้อยว่าจะอะไรบ่ ดูบ่ดีบ่เรียบร้อยหรือคำบอกคำจาบ่สุภาพก็ ขอประทานอภัยขอโทษไว้หลายๆพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้ก็ คงสิไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าที่ต่อๆไปเด้อพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์อย่ามาใกล้ความไข่อย่ามาเวียนลำลำเรื่อยตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง แล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายที่เข้ามาดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง แล้วก็ฝากนิดนึงพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมเขาพี่น้องสำหรับนี้ช่องแก่นกินชมจากไลฟ์ครับพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ